3. จุลมาลุงกยสูตร ว่าด้วยพระมาลุงกยบุตรสูตรเล็ก เหตุแห่งอัพยากตะปัญหา10ประการ122ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแล ท่านพระมาลุงกยบุตรหลีกเร้นอยู่ที่สงัด ได้เกิดความคิดคำนึงอย่างนี้ว่า ทิฏฐิที่พระผู้มีพระภาคไม่ตรัสตอบ ทรงงด ทรงวางเฉยเหล่านี้คือทิฏฐิว่าโลกเที่ยง โลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หลังจากตายแล้ว ตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคต จะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ การที่พระผู้มีพระภาคไม่ทรงตอบทิฏฐิเหล่านั้นแก่เรา เราไม่ชอบใจ เราไม่พอใจ เราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอีกจะทูลถามเนื้อความนั้น ถ้าพระผู้มีพระภาคจะตอบเราว่า โลกเที่ยง หลังจากตายแล้วตถาคต จะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ เราก็จักประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคต่อไป ถ้าพระผู้มีพระภาคจักไม่ตรัสตอบเราว่า โลกเที่ยง โลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ เราก็จะลาสิกขาไปเป็นคฤหัสถ์123 ครั้นเวลาเย็น ท่านพระมาลุงกยะบุตรออกจากที่หลีกเร้น เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า 124 ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส เมื่อข้าพระองค์อยู่ในที่สงัด หลีกเร้นอยู่ ได้เกิดความคิดคำนึงอย่างนี้ว่า ทิฏฐิที่พระผู้มีพระภาคไม่ตรัสตอบทรงงด ทรงวางเฉยเหล่านี้ คือทิฏฐิว่าโลกเที่ยง โลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ การที่พระผู้มีพระภาคไม่ทรงตอบทิฏฐิเหล่านั้นแก่เรา เราไม่ชอบใจ เราไม่พอใจ เราจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอีก จะทูลถามเนื้อความนั้น ถ้าพระผู้มีพระภาคจะตอบเราว่า โลกเที่ยง หลังจากตายแล้ว ตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ เราก็จักประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคต่อไป ถ้าพระผู้มีพระภาคจักไม่ตรัสตอบแก่เราว่าโลกเที่ยง โลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ เราจะลาสิกขาไปเป็นคฤหัสถ์ ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าโลกเที่ยง ขอจงตรัสตอบข้าพระองค์เถิดว่าโลกเที่ยง ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าโลกไม่เที่ยง ขอจงตรัสตอบข้าพระองค์เถิดว่าโลกไม่เที่ยง ถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงทราบว่าโลกเที่ยง หรือโลกไม่เที่ยง เมื่อไม่ทรงรู้ไม่ทรงเห็น ก็ขอให้ตรัสบอกมาตรงๆเถิดว่า เราไม่รู้เราไม่เห็น ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าโลกมีที่สุด ขอจงตรัสตอบข้าพระองค์เถิดว่าโลกมีที่สุด ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าโลกไม่มีที่สุด ขอจงตรัสตอบข้าพระองค์เถิดว่าโลกไม่มีที่สุด ถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงทราบว่าโลกมีที่สุด หรือโลกไม่มีที่สุด เมื่อไม่ทรงรู้ไม่ทรงเห็น ก็ขอให้ตรัสบอกมาตรงๆเถิดว่า เราไม่รู้เราไม่เห็น ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่า ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ขอจงตรัสตอบข้าพระองค์เถิดว่า ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน ขอจงตรัสตอบข้าพระองค์เถิดว่า ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน ถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงทราบว่าชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน หรือชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน เมื่อไม่ทรงรู้ไม่ทรงเห็น ก็ขอให้ตรัสบอกมาตรงๆเถิดว่า เราไม่รู้เราไม่เห็น ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก ขอจงตรัสตอบข้าพระองค์เถิดว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าหลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก ขอจงตรัสตอบข้าพระองค์เถิดว่า หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก ถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงทราบว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หรือหลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก เมื่อไม่ทรงรู้ไม่ทรงเห็นก็ขอให้ตรัสบอกมาตรงๆเถิดว่าเราไม่รู้เราไม่เห็น ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก ขอจงตรัสตอบข้าพระองค์เถิดว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่า หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ ขอจงตรัสตอบข้าพระองค์เถิดว่า หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หรือหลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ เมื่อไม่ทรงรู้ไม่ทรงเห็น ก็ขอให้ตรัสบอกมาตรงๆเถิดว่าเราไม่รู้เราไม่เห็น125พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มาลุงกยบุตรเราได้พูดไว้อย่างนั้นกับเธอหรือว่า เธอจงมาประพฤติพรหมจรรย์ในเราเถิด เราจะตอบเธอว่าโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุดโลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็ไม่ใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่บ้างไหม ท่านพระมาลุงกยบุตรกราบทูลว่า ไม่พระพุทธเจ้าข้า ก็หรือว่าเธอได้พูดไว้กับเราอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จะประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาค ถ้าพระผู้มีพระภาคจะตรัสตอบข้าพระองค์ว่าโลกเที่ยง โลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่บ้างไหม ไม่พระพุทธเจ้าค่ะ มาลุงกยบุตรได้ยินว่าเราไม่ได้พูดไว้กับเธอดังนี้ว่าเธอจงมาประพฤติพรหมจรรย์ในเราเถิด เราจะตอบเธอว่าโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยง หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ ได้ยินว่าแม้เธอก็มิได้พูดกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาค ถ้าพระผู้มีพระภาคจะตรัสตอบแก่ข้าพระองค์ว่า โลกเที่ยง โลกไม่เที่ยง หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ โมฆะบุรุษเมื่อเป็นอย่างนั้น เธอเป็นใครจะมาท้วงอะไรกับใครเล่า ทรงอุปมาด้วยบุคคลผู้ต้องสอน126 มาลุงกยบุตร บุคคลใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ตราบใดที่พระผู้มีพระภาคยังไม่ทรงตอบเราว่า โลกเที่ยงโลกไม่เที่ยง หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ ตราบนั้น เราก็จะไม่ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาค ต่อให้บุคคลนั้นสิ้นชีวิตไป ตถาคตก็ไม่ตอบเรื่องนั้น เปรียบเหมือนบุรุษต้องลูกศรที่อาบยาพิษอย่างร้ายแรง มิตรอมาตย์ญาสาโลหิตของบุรุษนั้น พึงไปหาแพทย์ผู้ชำนาญในการผ่าตัด มารักษาบุรุษผู้ต้องลูกศรนั้น พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ตราบใดที่เรายังไม่รู้จักคนที่ยิงเราเลยว่า เป็นกษัตริย์ พราหมณ์แพทย์หรือสูตร ตราบนั้นเราก็จักไม่ถอนลูกศรนี้ออกไป บุรุษผู้ต้องลูกศรนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ตราบใดที่เรายังไม่รู้จักคนยิงเราว่ามีชื่ออย่างนี้ มีโคดอย่างนี้ตราบนั้นเราจะไม่ถอนลูกศรนี้ออกไป บุรุษผู้ต้องลูกศรนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ตราบใดที่เรายังไม่รู้จักคนยิงเราว่าเป็นคนสูงต่ำหรือปานกลาง ตราบนั้นเราก็จะไม่ถอนลูกศรนี้ออกไป บุรุษผู้ต้องลูกศรนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ตราบใดที่เรายังไม่รู้จักคนที่ยิงเราว่าเป็นคนผิวดำ ผิวคล้ำ หรือผิวสองสี ตราบนั้นเราก็จะไม่ถอนลูกศรนี้ออกไป บุรุษผู้ต้องลูกศรนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ตราบใดที่เรายังไม่รู้จักคนยิงเราว่าอยู่ในบ้านนิคม หรือนครชื่อโน้น ตราบนั้นเราก็จะไม่ถอนลูกศรนี้ออกไป บุรุษผู้ต้องลูกศรนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ตราบใดที่เรายังไม่รู้จักธนูที่เขาใช้ยิงเราว่าเป็นชนิดมีแล่ง หรือชนิดเกาทัน ตราบนั้น เราก็จะไม่ถอนลูกศรนี้ออกไป บุรุษผู้ต้องลูกศรนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่า ตราบใดที่เรายังไม่รู้จักสายธนูที่เขาใช้ยิงเรา ว่าเป็นสายที่ทำด้วยปอ ผิวไม้ไผ่ เอ็น ป่าน หรือเยื่อไม้ ตราบนั้นเราก็จักไม่ถอนลูกศรนี้ออกไป บุรุษผู้ต้องลูกศรนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่าตราบใดที่เรายังไม่รู้จักลูกธนูที่เขาใช้ยิงเรา เป็นธนูที่ทำด้วยไม้เกิดเองหรือไม้คัดปลูก ตราบนั้นเราจะยังไม่ถอนลูกศรนี้ออกไป บุรุษผู้ต้องลูกศรนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่าตราบใดที่เรายังไม่รู้จักเกาทันที่เขาใช้ยิงเรา ว่าเป็นหางที่เสียบด้วยขนปีกนกแร้ง นกตะกรุมนกเหยี่ยว นกยูงหรือนกปากห่าง ตราบนั้น เราจะยังไม่ถอนลูกศรนี้ออกไป บุรุษผู้ต้องลูกศรนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่าตราบใดที่เรายังไม่รู้จักเกาทัน ที่เขาใช้ยิงเราว่าเป็นสิ่งที่ เขาพันด้วยเอ็นวัวเอ็นควายเอ็นข้างหรือเอ็นลิงตราบนั้นเราก็จักไม่ถอนลูกศรนี้ออกไป บุรุษผู้ต้องลูกศรนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่าตราบใดที่เรายังไม่รู้จักลูกธนูที่เขาใช้ยิงเรา ว่าเป็นลูกศรธรรมดา ลูกศรคม ลูกศรหัวเกาทัน ลูกศรหัวโลหะ ลูกศรหัวเขี้ยวสัตว์ หรือลูกศรพิเศษ ตราบนั้นเราก็จักไม่ถอนลูกศรนี้ออกไป ต่อให้บุรุษนั้นตายไป เขาก็จะไม่รู้เรื่องนั้นเลยฉันใด บุคคลใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่าตราบใดที่พระผู้มีพระภาคไม่ตรัสตอบว่า โลกเที่ยง โลกไม่เที่ยงโลกมีที่สุดโลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ ตราบนั้นเราก็จะไม่ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาค ต่อให้บุคคลนั้นตายไป ตถาคตไม่ตอบเรื่องนั้นฉันนั้นเหมือนกัน127 มาลุงกยบุตร เมื่อมีคนเห็นว่าโลกเที่ยง จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์กันหรือก็หาไม่ได้ เมื่อมีความเห็นว่าโลกไม่เที่ยง จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์กันหรือก็หาไม่ได้ แม้เมื่อมีความเห็นว่าโลกเที่ยง หรือโลกไม่เที่ยง ชาติ ความเกิดชราความแก่มรณะความตายโศกะความเศร้าโศกปริเทวะ ความคล่ำครวญทุกข์ ความทุกข์กายโทมนัสความทุกข์ใจ และอุปายาสความคับแค้นใจ ก็ยังคง มีอยู่ตามปกติ เราจึงบัญญัติเฉพาะการกำจัดชาติชรามรณะโศกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสในปัจจุบัน เมื่อมีความเห็นว่าโลกมีที่สุด จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์กันหรือก็หาไม่ได้ เมื่อมีความเห็นว่าโลกไม่มีที่สุด จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์กันหรือก็หาไม่ได้ แม้เมื่อมีความเห็นว่าโลกมีที่สุด หรือโลกไม่มีที่สุด ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัส และอุปยาสก็ยังคงมีอยู่ตามปกติ เราจึงบัญญัติการกำจัดชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสและอุปยาสในปัจจุบัน เมื่อมีความเห็นว่า ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์กันหรือก็หามิได้ เมื่อมีความเห็นว่าชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์กันหรือก็หามิได้ แม้เมื่อมีความเห็นว่าชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน หรือชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน ชาติ เราจึงบัญญัติเฉพาะการกำจัดชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสและอุปยาสในปัจจุบัน เมื่อมีความเห็นว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์กันหรือก็หาไม่ได้ เมื่อมีความเห็นว่าหลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์กันหรือก็หาไม่ได้ แม้เมื่อมีความเห็นว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หรือหลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก ชาติเราจึงบัญญัติเฉพาะการกำจัดชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสและอุปยาสในปัจจุบัน เมื่อมีความเห็นว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีกจะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์กันหรือก็หาไม่ได้ เมื่อมีความเห็นว่า หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์กันหรือก็หามิได้ มาลุงกยบุตร แม้เมื่อมีความเห็นว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หรือหลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ ชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสและอุปายาสก็ยังคงมีอยู่ตามปกติ เราจึงบัญญัติเฉพาะการกำจัดชาติ ชรา มรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสและอุปายาสในปัจจุบัน เหตุที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงตอบปัญหาเชิงปรัชญา 128 มาลุงกยบุตร เพราะเหตุนั้นแล เธอจงจำปัญหาที่เราไม่ตอบว่าเป็นปัญหาที่เราไม่ตอบ และจงจำปัญหาที่เราตอบว่าเป็นปัญหาที่เราตอบเถิด ปัญหาอะไรเล่าที่เราไม่ตอบ คือปัญหาว่าโลกเที่ยง โลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็ไม่ใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่ เราไม่ตอบ เพราะเหตุไรเราจึงไม่ตอบ เพราะปัญหานั้นไม่มีประโยชน์ ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับเพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้ และเพื่อนิพพาน เหตุนั้นเราจึงไม่ตอบ ปัญหาอะไรเล่าที่เราตอบ คือปัญหาว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เราตอบ เพราะเหตุไรเราจึงตอบ เพราะปัญหานั้นมีประโยชน์ เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ และเพื่อนิพพาน เหตุนั้นเราจึงตอบ มาลุงกยบุตร เพราะเหตุนั้นแล เธอจงจำปัญหาที่เราไม่ตอบ ว่าเป็นปัญหาที่เราไม่ตอบ และจงจำปัญหาที่เราตอบว่า เป็นปัญหาที่เราตอบเถิด พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาษิตนี้แล้ว ท่านพระมาลุงกยบุตรมีใจยินดีชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล จุลมาลุงกยสูตรที่3จบ